สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ สร้างแผนที่บน Google เชื่อมโยงกับ Facebook Fanpage หรือจะเรียกว่าติดตั้งแฟนเพจบน Google Map ในช่วงท้ายจะแถมให้เรื่องสร้าง โลเคชันบน Facebook Fanpage หรือเขาเรียกว่าจุดเช็คอินเพจ ใน End Screen ช่วงท้าย ผมขออนุญาตบรรยายโดยใช้คอมพิวเตอร์นะ เพราะคล่องแคล่วกว่ามือถือมาก เริ่มต้นคุณอาจจะแชร์โลเคชันโดยใช้มือถือผ่านแชทไลน์นะ คุณจะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอวิธีทำบนมือถือนะ หมายถึงลักษณะนี้ครับ แชร์โลเคชัน การแชร์โลเคชันผ่านไลน์แบบนี้คือกดเครื่องหมายบวก เลื่อนหาสัญลักษณ์โลเคชัน จากนั้นอย่าลืมนะครับ เปิด จี พี เอส บนมือถือของคุณ เมื่อมันค้นพบตำแหน่ง คุณก็กดแชร์โลเคชันมันเด้งขึ้นมาแบบนี้เป็นโลเคชันครับ แล้วคุณต้องล็อกอิน ล็อกอินไลน์บนคอมพิวเตอร์นะ เข้าไปห้องแชทที่คุณแชร์ เช่น คุณแชร์ไปที่แชทของแฟนของคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่ครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ติ๊ก คลิกเข้าไปเลยนะครับ บริเวณที่แชร์โลเคชันระบบจะเปิดแผนที่ขึ้นมาในเบราว์เซอร์แบบนี้ครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ แยก Google Chrome ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบผมเนี่ยทำไงคือตรงนี้ครับ ย่อหน้าต่างลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้ฮะ จะกว้างหรือยาวยังไงได้หมดเลยนะครับ ผมผมปรับหน้าต่างแบบนี้ครับ สองหน้าต่างนะ แล้วดึงหน้าต่างออกมาทำไงนะครับ คือหมายถึงถ้าคุณจะดึงหน้าต่างแค่คลิกเมาส์ คลิกฝั่งซ้ายค้างนะครับ บริเวณที่จะดึงออกมานะครับ แล้วลากดึงออกมา เห็นไหมนี่ฮะคือการดึงนะครับ แล้วย่อนะนี่ฮะที่ผมเพิ่งดึงออกมาแบบนี้ครับ ลากมาวางฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ เป็นสอง สองหน้าต่างนะสร้างสถานที่บน Google Map ก่อนนะครับ เลื่อนเลื่อนหาสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ ห้า จุด ที่มันขึ้น เอ็ม วี อาร์ เป็นโค้ดขึ้นต้นแบบนี้ครับ ให้คุณคัดลอกไว้ก่อนเลยนะครับ คัดลอกตรงโค้ดนี้ไว้ก่อน กดคัดลอก เพื่อที่จะเพิ่มสถานที่ที่ขาดไปนะ เมื่อตะกี้เมื่อตะกี้เราคัดลอกค้างไว้ในคลิปบอร์ดเรียบร้อย วางก่อนเลยนะครับ ที่อยู่วางตรงที่อยู่ตรงนี้นะฮะ วางครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ต้องถูกต้องเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ใส่ชื่อสถานที่และหมวดหมู่ และชื่อสถานที่ก็ต้องตรงกับ Facebook Fanpage กลับไปที่เพจของคุณนะครับ จากนั้นก็คลุม อ่ะ คลุมก่อน ชื่อเพจ คัดลอก แล้วไปวางชื่อสถานที่ วาง ดังนั้นคุณต้องสร้างเพจก่อน สร้างสถานที่นะ หมวดหมู่ให้ถูกต้องครับ อย่างเช่นอาหารและเครื่องดื่ม ร้านอาหาร ครับ ต่อไปเลื่อนลงมาเจอหัวข้อเพิ่มรายละเอียดนี่นะครับ ที่เราจะเชื่อมโยง Facebook Fanpage เข้ากับ Google Map คือหัวข้อเว็บไซต์ครับ ถ้าใครยังไม่ตั้งชื่อผู้ใช้แฟนเพจ คัดลอกลิงก์ทำไงนะฮะแต่ว่าถ้าตั้งชื่อผู้ใช้แล้วมันไม่ได้ยุ่งยาก ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับคำว่าชื่อผู้ใช้เพจเนี่ย คุณลงโพสต์ สร้างเพจเสร็จ ลงรายละเอียดก่อนที่จะสร้างชื่อผู้ใช้นะไม่ใช่ว่าเปิดเพจขึ้นมาแล้วสร้างเลย Facebook จะไม่อนุญาตดังนั้นต้องลงโพสต์เชิญเพื่อนมียอดไลค์สัก ยี่สิบ สามสิบ แต่จริงๆเขาให้สี่สิบไลค์เป็นต้นไปล่าสุดนะครับ ไม่จำเป็นต้องมียอดไลค์เยอะขนาดนั้นแค่ห้าไลค์สิบไลค์ก็สร้างชื่อผู้ใช้ได้แล้วคำว่าชื่อผู้ใช้เนี่ย ครับอย่างเช่นชื่อว่ามีมิวนะครับคุณก็พิมพ์มีมิวคอฟฟี่เดี๋ยวจะหาคลิปที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับชื่อผู้ใช้เพจมาฝากนะครับถ้ายังไม่มีเดี๋ยวจะอัปเดต เดี๋ยวจะทำคลิปในช่องหนึ่งศูนย์เจ็ดเคล็ดลับก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามจะได้พบกับคลิปใหม่ๆนะครับกรณียังไม่เคยสร้างชื่อผู้ใช้ให้คุณลบ ลบไอที่ไม่เกี่ยวข้องให้เหลือแค่ตัวเลขเห็นไหมครับนี่คือ ไอ ดี เพจนะให้เหลือแค่ ไอ ดี เพจต่อท้าย dot com slash นี่ฮะ ถ้า ไอ ดี เพจของคุณมีอะไรมีมีต่อท้ายนะฮะ บลาบลาแบบนี้ให้ลบนะครับ ลบทิ้งอย่าลืมนะครับลบทั้งข้างหน้าข้างหลังให้เหลือแค่ ไอ ดี เพจแบบนี้ facebook dot com slash id page นะครับดับเบิลคลิกคลุมนะครับ คลุมคัดลอก ครับ เดี๋ยวผมย่อหน้าต่างกลับคืนมา ครับแล้วเอาไปวางตรงนี้ครับเว็บไซต์วางครับ เพราะว่า ไอ ดี เพจ ชื่อผู้ใช้คุณยังไม่ตั้งไง เราก็ต้องใช้นี่ฮะ ไอ ดี ที่มันที่ Facebook สร้างให้เป็นตัวเลขบลาบลาบลายาวๆ ถ้ามีรูปภาพสามารถเพิ่มตอนนี้ได้เลยแต่ยังไม่มีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเพิ่มภายหลังลงรายละเอียดเสร็จสิ้นกดส่งครับ ทีนี้คุณเข้าไปตรวจสอบในอีเมลนะ อ่าโอเคขยายหน้าต่างฝั่งขวามือนิดนึง ไปดูใน Gmail นะ นี่ฮะในหัวข้อ Google Map ครับขึ้นว่าเผยแพร่แล้วหรือว่ารออนุมัติ รอตรวจสอบก็รอไม่นานครับ ถ้าข้อมูลไม่มีปัญหาก็อนุมัติไวปัญหาที่ทำให้แผนที่ของคุณไม่อนุมัติส่วนมากคือรูปภาพคุณเพิ่มเข้าไป ระวังห้ามให้มีหน้าของบุคคลใดๆก็ตาม ข้อจำกัดเกี่ยวกับสิทธิส่วนบุคคลไม่ว่าป้ายทะเบียนรถชื่อผู้คนหรืออะไรก็ตามครับดังนั้นรูปภาพที่อัปโหลดควรจะ ถ่ายหน้าร้านว่าถ่ายสถานที่ล้วนๆเลยนะครับการเรียกใช้ลิงก์ Google Map ของคุณเวลาบริษัทส่งของเขาขอ Google Map ขอ Google Map หน่อยครับ นี่คือ Google Map ที่เขาอนุมัตินะคุณก็คลิกดูข้อมูลของคุณ ปรากฏแบบนี้แล้วคลิกสัญลักษณ์แชร์นะ แล้วคัดลอกลิงก์ครับ เซฟเก็บไว้ เซฟที่ไหนแนะนำนะฮะ keep ไลน์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนิดนึงคัดลอกเอามาวางในแชทไลน์แชทของใครก็ได้นะครับ อ่ะกดส่งเข้าไปทีนี้คลิกขวานะครับ ถ้าในมือถือคือกดค้าง ในคอมคือคลิกขวา แล้วเลือกหัวข้อบันทึก keep เห็นไหมนี่ฮะในมือถือก็บันทึก keep นะ เวลาเรียกใช้คุณก็มือถือก็กดเครื่องหมายบวก ใน Keep ก็จะบันทึกสิ่งที่คุณคุณบันทึกไว้นะครับ จากนั้นคุณก็ติ๊กเลือก ครับนี้นะครับ ผมก็กดส่งเข้าไปในแชทไลน์นะครับ คำว่าเชื่อมแบบนี้ครับ ติดตั้งนี่เห็นไหมเว็บไซต์ Facebook เว็บไซต์คือ Facebook เมื่อคลิกปั๊บเข้าไปที่เพจทันทีครับ ในหัวข้อเว็บไซต์ของ Facebook เหมือนกันนะ นี่ไงครับ หัวข้อเว็บไซต์สัญลักษณ์รูปโลกบนหน้า Facebook Fanpage ในการตั้งค่าในการแก้ไขเพจ หัวข้อเว็บไซต์เขาจะพยายามถามว่าคุณติดตั้งเว็บไซต์ไหมนะครับ คุณก็เอาเว็บไซต์ Google Map มาติดตั้งตรงนี้นะครับ ให้มันเชื่อมโยงกัน ก็เข้ามาที่การแก้ไขเพจ นะครับ ที่อยู่ก็ใช้อันเดียวกันกับ Google Map นะครับ ต่อไปคือ สูตรของผมนะ คือเปิดเปิดเพจ นะ เปิดเพจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่ให้บริการผมลืมใส่นะครับ ก็วางเลือกนะครับ เพราะบางบางเพจเนี่ย เปิด ห้าโมงปิด สี่ทุ่ม ซึ่งมันระยะแคบจนเกินไป แล้วทำให้ระบบมัน error ฮะ ให้บริการตามปกติก็เซตค่าประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากมาย ถ้าใครไม่มั่นใจต้องการให้ผมกระตุ้นจุดเช็คอิน เบอร์โทรผมมุมซ้ายหน้าจอนะครับ รับงานทำจุดเช็คอินเพจก็แมปทั้งหมดนะครับ ราคาไม่แพงนะ ไม่ใช่ว่าตั้งค่าแบบนี้แล้วจุดเช็คอินมันจะขึ้นทันทีนะครับคุณผู้ชม มันต้องมีการกระตุ้นเช่นใช้ Facebook หลายบัญชีเข้ามาส่อง ใช้มือถือนะ ส่องในมือถือส่องเพจ แล้วเข้ามากดไลค์ นะครับ เข้ามาเช็คอินหน้าเพจ ซึ่งในคอมมันทำไม่ได้ เห็นไหมมันไม่ มันไม่มีปุ่มให้เช็คอินหน้าเพจบนคอม ต้องทำในมือถือ และต้องใช้หลายบัญชี เพื่อ Facebook จะได้รู้ว่าเพจเนี่ยเออเปิดจริงเว้ยนะครับ และขั้นตอนอื่นๆครับ ไปดูคลิปเพิ่มเติมกันเอาเอง นี่พอหอมปากหอมคอว่าเขาทำกันยังไง แล้ว ก่อนจากกันไป ไอ้เรื่องจุดเช็คอินที่สร้างจากหน้าเฟซตรงนี้นะ เมื่อเรากดเช็คอิน พิมพ์สถานที่แล้วกดเครื่องหมายบวกด้านล่างประมาณนี้ฮะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าจุดเช็คอินลอยไม่มีประโยชน์นะครับ เอาตรงๆ แบบนี้ไม่ต้องไปสร้างนะครับ ต่อให้มันขึ้นไวแต่มันไม่มีประโยชน์ ถ้าจะสร้างคือต้องสร้างจุดเช็คอินเพจตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ